สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์นุริศรีอุ่มขำกับรายการ เจ ซี Phoenix การเกษตร on Tour นะครับ ตอนนี้เรา on tour มาอยู่ที่สวนที่จันทร์สบายรีสอร์ทนะครับ ก็มาเจอศัตรูพืชสำคัญอีกตัวหนึ่ง จริงๆคือ สอง ตัวมากกว่านะครับ นี่มากันเป็นแก๊งเลยครับ <laughs> นี่ถ่ายทำไว้เพราะว่าเพื่อนๆจะเจอปัญหากันบ่อยนะครับ หลายๆสวน บอกว่าเป็นศัตรูพืชยังไง นี่ครับ ตัวกัดท่อน้ำเลยอย่างดี <laughs> ไปหลายๆสวนเสียหายนะครับ เพราะว่าเจอ เจอขัดท่อน้ำด้วยส่วนหนึ่ง สองก็คือบางทีเจอหนูเจออะไรเนี่ยไปคุ้ยตามโคนเล่นกันต้นหักกิ่งฉีกนี่พอสมควรเลยนะครับ แล้วแต่ความดุของแต่ละพื้นที่ <laughs> บางที่เนี่ยโอ้โหโยงกิ่งดึงกิ่งไว้สวยๆนะครับ เจอ เจอเดอะด็อกเนี่ยจัดการไอ้ที่ค้ำกิ่งไว้ดึงกิ่งไว้เนี่ยเสียหายหมดนะครับ เหมือนของของบ้านพี่ศรีนี่ต้องเอาใช้ไม้ค้ำเอาเลย ใช้ไม้ตั้งเอาเลย เพราะว่า <laughs> สู้สู้เดอะร็อกไม่ไหวนะครับ โอ้โหส่วนนี้สามตัวเลยครับ ส่วนนี้สามตัวเลย แล้วก็ที่ดุหน่อยที่เล่นหน่อยก็สวนป้าหมวยเลยครับ อันนั้นเล่นซะหัวน้ำเสียหมดเลย <laughs> ขนาดเราไปถ่ายทำนี่ยังนั่งกัดเล่นกันอยู่เลยนะครับ ก็ต้องคอยดูแล้วกันครับ บางทีปัญหาตรงนี้สำคัญพอหัวน้ำเสียหรือท่อน้ำหักหรือต้นมีปัญหาเนี่ยก็ทำให้เราเสียเวลาได้ เพราะฉะนั้นก็คอยดูครับ คอยดูถ้าเขาเอ่อจริงๆถ้าตอนโตหน่อยก็ดีครับ กลุ่มกลุ่มพวกอ่าหมาแมวหรือสุนัขน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็จะช่วยในการไล่พวกเอ่อกระรอกกระแตได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็ถ้าช่วงมีผลผลิตเนี่ยถ้ามีเขาอยู่ในสวนแล้วก็ต้นใหญ่แล้วแข็งแรงแล้วเนี่ยก็เหมาะครับการมีมีน้องหมาอยู่ในสวนด้วยน้องแมวบางที่บางบางสวนใช้น้องแมวในการไล่ <laughs> กระรอกกระแตไว้ อันนี้ก็เลยอ่าเจอมาก็เลยฝากกันถ่ายกันขำๆไว้นิดนึงครับสำหรับศัตรูพืชตัวตัวสำคัญเลย <laughs> บางแปลงนะสวนน้องมินนี่ต้องทำทำ <laughs> ทำรั้วล้อมเลยครับเพราะไม่ไหวนะครับ ไปเจอแก๊งเนื้อหมามาทีห้าตัวสิบตัวเล่นกันทีนี่ต้นล้มกันระนาว แล้วก็ท่อน้ำก็เสียหายกันเยอะนะครับ ก็เลยฝากไว้เพื่อนๆครับ ก็ยังไงก็ต้องป้องกันกันไว้นิดนึงเพื่อป้องกันความเสียหายนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ